นี่ครับ นี่พามาเลาะเพิ่นสูบปลาครับ สูบบ่อจับปลา บ่อ 4,000 นี่ครับ คุ้มบ่ เป็นตาคุ้มบ่ครับ
จังหวะนะครับ บ่ทันฮู้กัน
บ่ทันฮู้ว่าซั่นครับ แต่ว่าได้ขายแล้ว เห็นถือไปแล้วพุ่น ถือไปแล้วเจ้าหนึ่ง คือจักเจ้าละบุ บ่อของพ่อเต๋า บ่ขอ 3,000 เพิ่นบ่ให้นะ เพิ่นให้ 4,000
โอ้ มือคนมันก็เต็ม โดนแต่มือคนไม่ว่า
กำลังตัวงามๆ ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกนา เหลืองอุยหุยครับ ขายจักเจ้าล่ะครับ
ฮะ
ขายจักเจ้าล่ะ
ขายเจ้าเดียว
เจ้าเดียว ถ้าพ่อแอดครับ ซื้อไปแล้ว
ขายไปเจ้าเดียวแล้ว
เพิ่นมาเบิ่งอยู่รอบหนึ่งว่าซั่น ได้บกน้ำว่าซั่น กลับไปกลับมาใหม่แล้ว สนใจก็มานะครับ อยู่หัวดงนี่ครับ ครับ อุปกรณ์ครบครับ มาตลาดงัวครับนะ ปล่อยงัว ตลาดงัว มาปล่อยงัวพอดี เห็นมันสูบอยู่ แต่ว่าบ่คิดว่าสิบกเร็วครับ คิดจะแห้งเร็วครับ สนใจก็มาได้ครับเด้อ ตีนบ้านหัวดงนี่ครับนะ อู้ พุ่นครับ ตัวหนึ่งครับ เลื่อยลาย เลื่อยลายครับ โอ้ย ทันบ่เฮา เดี๋ยวกันนะ เลื่อยลาย เลื่อยลายอยู่พุ่น ลองฟิตเลื่อยลาย เลื่อยลายว่าซั่น โอ้ หลายตัวอยู่ครับ อีครับ พุ่น ตกสาบ่นอคนไทยนี่เนาะ อีครับ อีกเบิ่ม โอ้ พุ่นครับ แล่นแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เฮาสิสูบให้เบิ่งจักหน่อยครับนะ จึ๊บ เอาจากนี่ครับ 1.5 เท่าแล้วกันเนาะ นี่ครับ บ่อยากลงไปนะครับนะ พุ่นครับ ทิดเบิ่มเฮาเห็นสองครับ ส่วนมากเพิ่นจะอยู่บนป่าหกๆ นี่แหละครับ นี่นะครับ ข้างบนนี่ครับ เป็นลือออกมันก็แล่นลงครับนะ เอามาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ จรวดทางเรียบมาแล้วครับ ครับ แล่นอยู่ครับ พูดนะ บรรยากาศครับ เช้าๆพอดีครับกำลังหนาวครับ แดดมาแน่หรอวะ เอาลงมาอยู่ไหมลูกอู้ เอาครับมนแล้วครับมนแล้ว
เป็นที่ปลาแท้
หืม เป็นตามีเนาะ อู้หุ่น
ไง
โอ้ตีเครื่องแล้วครับหุ่น อยากลุยขี้ตมเรียบบาทนี่สุดขึ้นรออยู่ นั่นตัว เก็บหอยขายก็ได้หลายบาทอยู่เด้ หอยกะโลละ40 50พุ่นเด้หอยจุบ หอยจุบ
หอยจูบบ่
ครับ ขายได้อยู่เด้
ว่าได้เก็บไปปล่อยเนาะ
ผมปล่อยอยู่แต่ว่า ผมซื้อไปปล่อย2 โลตัวอยู่สาก ปีกเบิ่มเฮาดุดแล้วครับ
น้อยน้อย ปล่อยถิ่มไว้ น้องทิม
ปล่อยโลด
เอา กินบ่ได้ดอกมีแขวยำ
ตุ่มปีเปียออม คุณครับ ถือว่าบ่ปานใดครับเบิ่นเงียบๆอยู่ครับเนาะแต่เพิ่นลื้อด้านข้างออกก่อนเพราะว่า อาจจะอยู่ข้างบนครับเนาะเพราะว่าสาบ่มีต่อมีหยังจับง่ายอยู่ดอกครับเนาะเอาไม้ทั้งข้างออก ก็น่าจะง่ายอยู่ น่าจะบ่ลึกครับนะโคตรบ่ลึกปานใด
ตายมาเห็นนี่ฟาดเขาเลย
ปลาดุกน้อยหลาย
ปลาดุกกำลังงามๆพอดีครับหลายอยู่ สนใจก็ออกมานี่แหละครับหัวดงครับเนาะ เดี๋ยวจะว่าบ่ทันได้ลงเลยครับกลับบ้านพุ่นล่ะครับก็สิลงให้อยู่ครับ ลงคลิปให้อยู่ เมื่อฮอดเฮียนกัน บ่โดนนะครับประมาณ ก็บ่ถึงชั่วโมงดอกก็น่าจะได้เห็นกัน
นี่ปีนี้แต่มันฟันใหม่ลงใส่
แม่น
ปีนบ่มีใหม่ดิ
บ่อยู่ใหม่แต่ว่ามันก็เป็นตาอยู่ดอกมันคุม มันมีสายใหญ่อยู่นี่ คันใส่ต่อดีๆมันก็สิคืออยู่ แต่ว่าปานมาหลาเนาะ
แต่มันอยู่เอาไงพุ่นมันสิคักพุ่นแล้วสารอยู่นี่
แม่นสายหน่วยใหญ่
อันนี้มันบ่มีเอา บ่มีแต่ทำเลวันจันทร์ถึงมันนี่ตัว
นี่
ต้องงานต้องงานใหญ่เลย
อืดเอารถนะครับ <coughs> เบิ่งไปครับพี่เบิ่มใหญ่เขาก็อยู่พุ่นครับ ไปเบิ่งใกล้ๆครับไปเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆขี้ตมครับ เก็บภาพบรรยากาศด้านข้างดีกว่าครับนะ นี่ครับ ที่เจ้าทางเพิ่นตามหลักสูตรครับ ครับ เอ้ยตกซะเนาะครับ แผนกเก็บครับ แผนกเก็บแผนกขายอยู่นั่นครับทั้งรถ ดึกเลยครับดึกเลย ไม่ต้องสนกันเทิงครับ ตามสบายครับ ครับ เพิ่นลืมไม้ครับ ไปใกล้บ่ได้ปานใดเดี๋ยวถืกไม้มันสิดึกไม้ใส่อีกบ่แม่นมันเครียดได้เพิ่นลืมไม้ <laughs> แต่จับง่ายอยู่ครับตมบ่ลึกปานใดครับเนาะ โคนบ่ลึก แต่ว่า ไม้ทั้งข้างนี่แหละครับปัญหา มาอีกแล้วครับเจ้าหนึ่งครับมาอีกแล้วครับลูกค้าครับ ความงามครับปลาช่อน ปลาขอ จับจนชำนาญแล้วครับ ใส่ใบพัดกวาดเลย บ่ให้รอดครับบ่ให้รอด เอาอยู่ในตอครับพอดีนะครับตอในเหงาใหม่เลยในตัวตอเลยครับบนตีนใบบัวนะครับ ที่ตอพอดีเลย อยู่ในตอหน่อยไหมปลาดุกไหม เขามุดในตอเสยวะ <laughs> ส่วนไปตัวถีบแล้วครับ
เกี่ยวบ่เกี่ยว
ดึกเลยครับดึกเลยไม่ต้องเบิ้งครับสิลบเองนะครับ โอ้หลายตัวเท่เลยครับ คือแล้วครับโอ้สามตัวครับ โอ้ ยังนี่ โอ้ งูหลามครับโอ้ว่าจะว่า
เอียนใหญ่เอียนใหญ่
บ่ผิดเอียนใหญ่ เอียนใหญ่ครับ
ปลาตัว
พัดเสียแล้วครับรุ่นนี้
เอาแม่
<laughs>
ปิ้งแซ่บอีเด้งูปลาเนี่ย ไปลอกหนังออก
เอาเสียบอยู่ครับ ได้ส่วนต่างมาอันหนึงครับ
โอ้เขากินเขาก็กินอยู่แล้ว
โอ้ยไข่
มันสิได้ลุยใช่บ่ครับ แหงกันรุดออกแล้วครับ โค่นครับ
อีบัวแม่เนาะ
นี่ครับ
ไปปล่อยในฝา
ไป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 ครับอย่าให้จับครับเดี๋ยวพัดครับ จับได้พัดได้ครับนี่
หากินบ่ได้
แม่นปลาไหลตัวซ้ำนั่นเมื่อกี้นี่โอ้ซื้อย่างไว้เลยครับ <laughs> แต่ว่าหนังสิหยาบแน่ เอาไปย่าง ย่างแล้วก็ตำป่น <laughs> เสียของ ราตรีนี้อีกยาวไกลครับ ว่าสิแล้วแถบนี้ก็สิโดนแล้วครับมื้อนี้ครึ่งเป็นมือพุ่นแล้วครับ คนจับหน่อยครับ3คนแต่ว่าเป็นมืออาชีพครับ นะครับลากมาเลยครับ ใส่ลากเลยครับ ตามสะดวก นะครับมาเด้อครับหัวดงครับหัวดง แยกออกครับเนี่ย แล้วก็จะค้างใส่นี่ครับนะ จับขาอีกรอบหนึ่ง เอาก็สิเอา บ่ยาวปานใดหรอกครับ พอได้เบิ่งนำกันจักหน่อย เบิ่งนี่จักหน่อยครับนะเอาจังสิจบคลิป มีตัวเบิ่มเหวเบิ่งอีกหน่อยบ่ เบิ่มเบิ่ม สายบัวครับนะ บ่อยากเลิกครับบ่ได้ลงไปเก็บเนาะสายบัวไป กินกับส้มตำครับไปแกงพอดีครับแกงกะทิ นะครับ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้ซะก่อนแล้วครับนะ เพราะว่ากลับไปทำภารกิจทางบ้านกันนะ จะสายแล้ว ปล่อยเพิ่นจับไปกันครับนะ สนใจก็ทางหัวดงนี่นะครับนะ ออกมาเบิ่งมาชมได้ มาเลือกซื้อเอา สดๆ ใหม่ๆ ครับ ไปไล่ไสอีกครับ นะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ